ดูจะเป็นความขัดแย้งที่ลุกลามเพิ่มมากยิ่งขึ้นเมื่อแนนซี่ เพโลซี ประธานสภาสหรัฐเดินทางไปเยือนไต้หวัน จนกระทั่งจีนได้ออกมาตอบโต้ด้วยการซ้อมรบรอบเกาะไต้หวัน และประกาศตัดสัมพันธ์กับสหรัฐทันที โดยกระทรวงการต่างประเทศจีนออกแถลงการณ์เรื่องการระงับความร่วมมือระดับทวิภาคีหลายเรื่องกับสหรัฐ ที่รวมไปถึงการเจรจาระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพทั้งสองประเทศ การหารือเกี่ยวกับความมั่นคงทางทะเล การแก้ไขความเปลี่ยนแปลงด้านสภาพอากาศ ความร่วมมือและการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับอาชญากรรมข้ามชาติ การปราบปรามยาเสพติด และการผลักดันผู้อพยพผิดกฎหมาย ล่าสุดสำนักข่าวรอยเตอร์รายงาน บริษัทสัญชาติจีน ห้า แห่ง รวมไปถึงบริษัทน้ำมันซิโนเปกและ China Life Insurance กล่าวว่าพวกเขาจะเพิกถอนรายชื่อออกจากตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก ท่ามกลางความตึงเครียดทางเศรษฐกิจและทางการทูตกับสหรัฐ บริษัทต่างๆ ซึ่งรวมถึง Aluminium Corporation PetroChina และ Sinopec Shanghai Petrochemical ซึ่งเป็นนิติบุคคลแยกต่างหากของซิโนเปก แต่ละบริษัทกล่าวว่าพวกเขาจะยื่นขอเพิกถอนสัญชาติอเมริกัน หุ้นรับฝากเดือนนี้ โดยทั้ง ห้า บริษัท ซึ่งในเดือนพฤษภาคมถูกกำหนดโดยหน่วยงานกำกับดูแลหลักทรัพย์ของสหรัฐว่าไม่ผ่านมาตรฐานการตรวจสอบบัญชี จะคงรายชื่อของตนในตลาดฮ่องกงและจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งบริษัททั้ง ห้า แห่งของจีนมูลค่ารวมกันกว่า สามแสนล้านดอลลาร์ โดยบริษัทยักษ์ใหญ่ของรัฐบาลจีน ห้า แห่งนั้น มีแผนการที่จะ delist ออกจากตลาดของสหรัฐได้แก่ หนึ่ง China Life Insurance สอง PetroChina สาม China Petroleum and Chemical สี่ Aluminium Corp ห้า Sinopec Shanghai Petrochemical ขณะที่ปักกิ่งและวอชิงตันกำลังเจรจาเพื่อแก้ไขข้อพิพาทด้านการตรวจสอบที่มีมาอย่างยาวนาน ซึ่งอาจส่งผลให้บริษัทจีนนั้นถูกแบนจากการเปลี่ยนในสหรัฐอเมริกา หากไม่ปฏิบัติตามกฎของสหรัฐ วอชิงตันได้เรียกร้องให้มีการเข้าถึงหนังสือของบริษัทจีนที่จดทะเบียนในสหรัฐมาเป็นเวลานาน แต่ปักกิ่งนั้นห้ามไม่ให้มีการตรวจสอบเอกสารการตรวจสอบจากต่างประเทศจากสำนักงานบัญชีในท้องถิ่น โดยอ้างถึงปัญหาด้านความมั่นคงของประเทศนี้
ขณะเดียวกันไม่มีการเอ่ยถึงข้อพิพาทด้านการตรวจสอบในแถลงการณ์แยกต่างหากของบริษัทจีนที่สรุปการเคลื่อนไหวของพวกเขา ซึ่งเกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นหลังจากการเยือนไต้หวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วของนางแนนซี่ เพโลซี ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐบริษัทเหล่านี้ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์และข้อกำหนดของตลาดทุนสหรัฐอย่างเคร่งครัดตั้งแต่เข้าจดทะเบียนในสหรัฐและเลือกเพิกถอนการพิจารณาธุรกิจของตนเอง คณะกรรมการกำกับดูแลหลักทรัพย์ของจีนได้กล่าวในแถลงการณ์